ผักบุ้งนี่มันกินได้ไหมเนี่ย
ไหน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาแนะนำให้รู้จักกับน้องชายคนใหม่ของเรานะคะ ตอนนี้เขาก็กำลังเป็นที่รักที่หลงของพี่ๆเลยทีเดียวนะคะ น้องเพชรหันหน้ามาหน่อย
สวัสดีครับ
นี่ <laughs> ชอบไหมคะที่นี่
ชอบครับ
โอเค บ๊ายบาย วันนี้เราจะพามาเดินชมสวนของเรานะจ๊ะ ซึ่งสวนของเราตอนนี้ก็มีอินทรีย์วัตถุนะจ๊ะ ปกคลุมหน้าดินเป็นจำนวนมาก หรือถ้าทางเกษตรกรเนี่ยเขาก็เรียกกันว่า หญ้าจ้ะ <laughs> แต่สำหรับเราแล้วก็คือว่าเป็นอินทรีย์วัตถุนะจ๊ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนแรกเลย ดินของเราเนี่ยเป็นดินที่เอ่อขุดจากข้างล่างแล้วเอามาถมข้างบนเนาะ ก็จะไม่มีปุ๋ยไม่มีอะไรเลย ไม่มีอินทรีย์วัตถุใดๆทั้งสิ้น ตอนนี้เราก็สร้างอินทรีย์วัตถุตามธรรมชาติอยู่นะจ๊ะเออ คนอื่นอาจจะมองว่าสวนเรารกนะจ๊ะ แต่จริงๆแล้วสวนเราไม่ได้รกนะจ๊ะ สวนเรากำลังอยู่ในแผน วันนี้เราจะเก็บ ดอกบานชื่นที่แก่ๆแล้วนะคะ โรยไว้ข้างๆริมคลองของเราเนาะ เดี๋ยวพอตอนฤดูฝนมาเขาก็จะงอกขึ้นมาได้ เหมือนอย่างตรงโน้นที่เรา เอาเม็ดเขามาโรยไว้ ตอนนี้เขาก็เป็นกลุ่มสวยงามเลยทีเดียว มาค่ะ ไปดูกัน ได้ดอกมาแล้วเนาะ เราก็จะมีแบบตรงดินที่มันแยกๆ แล้วก็ยัดน้องลงไปเลยจ้า อ่า เรียบร้อย อันนี้เป็นต้นที่เราเอามาปลูกเมื่อตอน ฤดูฝนเนาะที่เรามาบ้านครั้งนั้น ก็ต้นน้องก็ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะ อ่ะให้ดูให้ดู นี่เห็นไหมเห็นโคนน้องไหมใหญ่เลยเนี่ยอืมน้องก็ให้เมล็ดพันธุ์ออกมา ตอนนี้มี เอ่อแมงลักแซมขึ้นมาด้วย โอเค ก็คิดว่าน้องก็สู้ชีวิตพอสมควรนะทุกคน ที่รอดมาได้จนป่านนี้เนาะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคือหนึ่งคือพื้นเนี่ยไม่แห้งจนเกินไป เพราะว่ามีหญ้าเนาะแล้วก็มีข้างๆเป็นคลองที่มีน้ำชื้นๆนะจ๊ะ มาเดี๋ยวเราไปขยายพันธุ์กันต่อ โอ้อันนี้คือดอกเก๊กฮวยนะจ๊ะทุกคนก็ เรามีความชอบดื่มน้ำเก๊กฮวยมากเลยนะ น้องก็เป็นเพียง หนึ่งเดียวที่รอดชีวิตมาได้นะจ๊ะ ก็น้องก็ผลิตเม็ดพันธุ์ให้กับเราเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาเม็ดพันธุ์เนี้ยโรยอยู่ไว้ในบริเวณนี้นะ ถ้าเกิดฤดูฝนปีนี้มา น้องน่าจะมีเพิ่มขึ้นอีกสัก เออ เดี๋ยวรอดูกันดีกว่า เราก็อยากให้มันเป็นทุ่งเก๊กฮวยแหละ แต่มันจะเป็นหรือเปล่า โอเคไหมอืม เช้าๆแบบนี้ก็แดดยังไม่แรงมากนะ เราก็มาเดิน ออกกำลังกายรับวิตามินดีกันเพื่อให้กระดูกแข็งแรงอันน่าว่าไปน่าน <laughs> เรามาดูดอกแพงพวยของเราบ้าง แพงพวยเป็นอีกดอกไม้หนึ่งนะที่เราชอบมากเลย แล้วน้องก็มีความสู้ชีวิตอีกเช่นเดียวกัน นี่ได้ดอกสีขาวมา แล้วก็ดอกสีม่วงนะ นอกจากดอกสีขาวกับดอกสีม่วงแล้วเนี่ย จริงๆน้องก็มีสีอื่นด้วยนะ ก็เดี๋ยวไว้ค่อยๆขยายพันธุ์เพิ่มเนาะ เออ ถ้าจะมองให้เห็นภาพก็คือแนวนี้ทั้งแนวเนี่ย เราจะให้เป็นบานชื่นนะจ๊ะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราก็จะให้เป็นฟ้าประทานพรปะทะกันอย่างนี้เลยเนาะ เอาให้มาติดตามกันว่าฉันจะทำได้หรือเปล่า ตอนนี้เราอยู่ที่ต้นสะเดาซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของ บ้านไร่ด้วยใจรักของเรานะ ตอนนี้น้องก็กำลังแตกช่อ กำลังกินเลยนะคะ เอ่อ ก็ตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คที่ถ่ายรูปออกมาทุกๆครั้งก็จะเห็นเนาะ ก็สวยงามมากนะคะ อืม มีความสุขที่ได้อยู่ที่นี่ล่ะทุกคน นี่เป็นน้ำในสระใหญ่นะคะ สระก็ ใหญ่มากๆนะ อืม ใหญ่มากๆ เดี๋ยวเราจะทำเป็น <coughs> พอครบปีแล้วเนี่ย คือตอนนี้อยากเห็นภาพว่า ในหนึ่งปีเนี่ย ตัวคลองที่เราขุดไว้เนี่ยจะเป็นยังไง ตัวคลองไส้ไก่อะนะ แล้วก็น้ำในสระจะเป็นยังไง ก็จะทำระบบการลักน้ำ ที่เป็นในอนาคตเนาะ ก็จะลักน้ำจากสระเนี่ยมาลงคลองนะคะ เรามาดูกันว่า จะเป็นยังไงเมื่อครบปีเนาะ อยู่ที่นี่ก็จะมีเสียงนก เป็นส่วนใหญ่เนาะ ตอนนี้ก็มี เสียงน้องอยู่บนต้นสะเดานี่แหละ แต่มองไม่เห็นตัว อืม ฤดูนี้ก็จะมี จริงๆนกก็มีทุกฤดูแหละ ก็เสียงก็ค่อนข้างธรรมชาติมาก สระนี้จะเป็นสระที่นิยาเขาก็เคยเอาไว้สไลเดอร์เล่นนะ ก็จะเป็นสระที่ลึกที่สุด ในบรรดาคลองของเราเลย เพราะว่ามีความตั้งใจว่าจะเก็บไว้พอตอนฤดูแล้งเนี่ยก็จะให้เด็กเล่นขี้โคลนได้ เดี๋ยวมาดูกันว่าพอถึงฤดูแล้งแล้วเนี่ยน้องเนี่ย น้ำเนี่ยมันจะยุบลงไปขนาดไหน อืม เมื่อวานเอาปลามาปล่อยด้วยนะทุกคน แอบปล่อยในสระนี้ด้วย อืม ยังไม่พบว่าน้องมา น้องตายนะ แสดงว่าน้องก็คงจะรอดชีวิตแหละ อืม ส่วนตรงคลองโน้นที่ปล่อยไว้ก็ ตายไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ อันนี้เป็นบัวหลวงนะ ก็น้องก็ยังดูเล็กๆอยู่ หวังว่าน้องจะรอดชีวิตได้ สู้ๆนะพวกเธอ ฝั่งนี้เป็นคลองฝั่งที่น้ำเหลือประมาณสัก อืม ถ้าตรงเนี้ยก็จะเหลือไม่ ไม่เยอะมาก ลึกประมาณสักสามสิบเซน ถ้ามุมตรงโน้นเนี่ยเป็นมุมที่ค่อนข้างลึกเลยทีเดียวก็มัน มันเขาเรียกว่าอะไร เป็น เป็นช่วงบ่อที่เราให้แมคโครเนี่ยขุดให้ลึกเนาะ น้ำก็จะอยู่ประมาณสักหนึ่งเมตรนะ อืม ส่วนคลองทางฝั่งโน้นเนี่ยน้ำก็ยังลึกอยู่ประมาณสักแปดสิบเซน เดี๋ยวดูว่าตอนเดือนมีนาเมษาพฤษภา ที่แล้งนะ ฝนแรกยังไม่มา น้ำจะไปขนาดไหน ตอนนี้ก็ ใจเย็นมาก เพราะว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้คงจะแบบทำอะไรไปแล้ว แต่ตอนนี้ไม่ ต้องรอดูก่อนว่าครบปีเขาจะเป็นยังไง อืม มุมคลองด้านนี้ก็จะเป็นมุมที่มีชะอมตลอดแนวไปเลยนะทุกคน แล้วก็ เลี้ยวมาทางนี้ ซึ่งเป็นฝั่ง ที่เป็นแนวคลองเดียวกันก็เป็นชะอม ตลอดคลองเลยนะ เราก็หวังจะได้เห็นภาพเรื่องของต้นชะอม สักแบบสักเท่าเอวที่มียอดให้เราตัดเนาะ ตอนนี้น้องก็ผ่าน ยังไม่ผ่านฤดูแล้งฤดูที่หนึ่งไปนะ ยังไม่รู้ว่าน้องเนี่ยจะรอดไป <laughs> ไปด้วยลักษณะไหนนะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องจะรอดชีวิตไปได้ รอแม่กลับมาอยู่ให้ตัดได้ตัดยอดกินนะจ๊ะ ก็ชะอมเป็นผักอีกชนิดหนึ่งที่เราชอบกินมากนะจ๊ะ ปลูกไว้รอมาเก็บกิน อืม ตอนนี้ก็เอาขี้วัวมาลงน้ำเพื่อให้เขาเป็นปุ๋ยให้กับ เอ่อพวก เอ่ออินทรีย์วัตถุต่างไอ้ไม่ใช่อินทรีย์วัตถุมันจะเป็นตัวไรเนาะเพราะนั้นเสร็จปุ๊บก็จะมีอาหารให้กับปลานะเขาก็ว่ายงั้นนะทุกคน ดูเข้ามาแล้วก็เลียนแบบนะ มาลองดูว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะ จะทำให้น้ำใสขึ้นด้วยล่ะอืมน้ำในคลองกันว่าตอนนี้น้ำเนี่ยเหลือเท่าไหร่เนาะ ตรงนี้นะคะ ปุ๊บ อ๋อ ก็เหลือประมาณสักสามสิบเซนนะ ตอนนี้เดือนมกราคมเนาะ อืมเหลือประมาณนี้ตรงมุมนี้นะคะ มุมตรงโน้นก็จะลึกนิดนึงเพราะว่า ให้แมคโครขุดลงไปให้เป็นแบบ ให้เป็นบ่อลงไปนะ
เฮ้ย ทำไมมันโล่งจังอ่ะตรงนั้น ทำไมบ้านใหญ่ใหญ่กว่าเดิม ไม่ใช่ใหญ่กว่า เหนื่อยแหละ คนสวยต้องมาทำอะไร
ก็คนสวยอาสา
อยาก สามแล้วนะ เฮ้ยอยา
เรื่องความ ไม่เอาแล้วน้องที่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจ พี่เป็นชาย